หนาวไหม เมื่อเช้าหนาวมากเลยนะ แต่ตอนนี้ มันเย็นอะแต่ไม่ได้เย็นขนาดนั้นอะ ไม่สวยอะดิประเด็น อยู่ไหนเนาะอยู่ที่ทำงาน Morning class น่ารักซะไม่มี ไม่มีใครเอาไง ประเด็น ดูดิทำไมผมยุ่งวะวันนี้ ที่ไหนครับ หนาว หนาวใช่ปะ แต่ที่นี่มันเย็นๆอะ อุ๊ย ยังไม่ได้นอนนะจริงๆ ไม่ต้องทักว่าตาเป็นนั่นเป็นนี่นะไม่ได้นอน ปีใหม่หยุดกี่วันครับ5 วันมั้ง5 วัน5 วัน หนาว17 องศา ไม่อะที่นี่ได้แค่19 ถึง 20 องศาเอง ไม่ได้แบบโอ้โหหนาวขนาดนั้นเลยดูดิ ได้ยินเสียงนกปะ ตัดผมดีกว่า แล้วทำไมไม่นอน ทำงาน สวยครับ โสดด้วยนะ เช้าแล้วยังไม่กลับสวรรค์เหรอครับ ชุดเมื่อคืนกี่บาทครับ นี่ก็ใส่ชุดนี้แต่เมื่อคืนนะ <laughs> ไม่ได้ขายของแต่มันคือเรื่องจริง ทำไมคนดูน้อยนะคะเช้าเนี้ย สรุปทำอะไรครับ ทำงานครับ อนุญาตให้ติดตาม ยัง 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 หนูสะดวกแบบนี้อยู่ ยัง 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 สวัสดีเช้าวันเสาร์ สวัสดีครับ Morning คนสวย ไม่ใช่คนสวยนะ แต่เป็นคนโสด ขาวมากไม่ขาวฟิลเตอร์ เบื่อคนโสด เพื่ออะไรเข้าตา เรียกป้าอีกแล้ว ตัวจริงก็ขาวครับ เคยเห็นแล้วเหรอ ฮัลโหล คนโสด ทำไมมันคนดูน้อยอะ หรือมันเช้าไปอะ งงอะ งงมาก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 